ำอะไรก็คือให้รีบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภารกิจที่เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนางงามมันมีสิ่งอะไรที่ยังทำแบบยังเก็บไปอีกเยอะไหมครับที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
ยังมีอะไรที่
หมายถึงว่าเก็บไว้ทำหรือว่า
หมายถึงว่าที่เราจะทำอ่ะมันยังมีอีกเยอะไหม
อาความจริงโอปอลอยากเดินทางเยอะขึ้น เพราะว่าเราผ่านมาครึ่ง ครึ่งทางแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายประเทศเลยที่ ที่ยังไม่ได้ไป แล้วก็อยากไป แล้วก็ไป ไปเยี่ยมโรงพยาบาล ไปเยี่ยมเด็ก ๆ แล้วก็ไปดูว่า partner ของ ของทาง Miss World Organization เองเขามีอะไรให้เราได้ ได้ทำบ้าง แต่ก็คงจะเน้นไปในทางของ เอ่อ charity แล้วก็เน้นไปในเรื่องของโครงการเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
แต่หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อน ๆ ผู้เข้าประกวดประเทศอื่นที่ ที่เราเจอปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ได้ ได้ support โครงการอื่น ๆ ของเขาด้วยค่ะ
เรื่องครึ่งทางที่ผ่านมา
ตอนนี้ไปประมาณอืม
มีอะไรที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราบ้างที่เราแบบว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ท้าทายที่สุด โอปอลคิดว่าส่วน ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เหมือนตอนแรกที่ ที่ ที่เราบอกก็คือเราอยากที่จะเป็น เอ่อ คนที่เป็นเหมือนสะพานเนาะ เป็นเหมือนสะพานในการ เอ่อ นำสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้จากต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lab research ในเรื่องของ เอ่อ การดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือว่าเป็น เป็น foundation อะไรที่เรารู้สึกว่าสามารถที่จะนำกลับมาเป็น เป็น initiative หรือว่าเป็น innovation ที่ช่วย เอ่อ คนในประเทศเราได้ หรือว่าอะไรของไทยที่เราอยากจะนำไปโชว์ให้ชาวโลกได้เห็น
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าบางอย่างอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ technical ที่ ที่ ที่เราไม่ได้เป็น expert ในด้านนี้เนาะ อย่างในเรื่องของแบบการรักษามะเร็งอะไรอย่างงี้
อืม
ที่เราพยายามที่จะคุยกับคุณหมอทั้ง
อา
สอง สาม สี่ ห้า ประเทศอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะยากตรงนี้ แต่ว่าก็หวังว่าในเรื่องของ connectivity ที่หลังจากนี้เราทำงานกับทาง True ก็จะมีคนมาช่วยอีกแรงอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าคงทำงานง่ายขึ้นค่ะ
เออ แสดงว่าตอนนี้เราเหมือนเราเป็น ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการช่วยประสานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ ก็อาจจะมีในเรื่องของเริ่มแบบเริ่ม Jet lag บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูไม่
อ๋อ
Jet lag เลย ก็คือบิน สี่ห้า เดือนก็คือปกติ แต่ว่าเหมือนจะมีช่วงที่ ที่เราจะต้องแบบทำงานเสร็จแล้วบินเลย แล้วไม่ได้นอนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีแบบตารางรวนบ้าง แต่ว่าอันนั้นก็เป็น เป็น resolution ของปีใหม่ก็คือ
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยปีนี้ใช่ค่ะ
ในปีนี้มี
เออ
plan ไปกี่ประเทศนะคะเท่าที่ทราบอะโอปอ
เท่าที่ทราบเดี๋ยวทริปต่อไปนี้จะประมาณที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือ สามสี่ ประเทศค่ะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี
อืม
ซึ่งจะเป็นโซนๆแถบเอเชีย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวคงมีไปแถบยุโรปอีก ก็คืออังกฤษต้องไปอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีเป็นแถวๆแบบโปแลนด์อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าวันก่อนเพิ่งเจอคาโรลีนา ก็คือ Miss World สอง
อา
สองคนก่อนหน้านี้จากโปแลนด์ ก็คิดว่าคงได้ไปทำอะไรด้วยกันใน ในโปแลนด์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวรอ รอ confirm
เห็นล่าสุดโอปอลก็ไปโผล่เวทีประกวดในต่างประเทศด้วยใช่ไหม ที่เราไปร่วมเป็น Host เป็นอะไรอย่างงี้
ค่ะ ก็ไป ไปด้วยค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือต้องไป ไป crowning ให้กับเอ่อ
อืม
ประเทศอื่นๆ ซึ่งก็ สนุกดี แต่ว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกแบบว่า เออ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ อะไรเงี้ย แล้วก็เห็นทุกครั้งที่ไปก็จะเห็นผู้เข้าประกวดทุกคน แล้วก็นึกถึงตัวเองตอนประกวดว่า เออ เคย เคยผ่าน moment นี้มา อะไรเงี้ยค่ะ เราก็พยายาม support เขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะ จะ จะบอกผ่านเพื่อนตลอดว่า เออ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ ก็บอกมา
อาจจะมีงานหนึ่งที่รวมสามสาวจากสามเวที
อืม อืม
ค่ะ
Miss World Miss Universe แล้ว
ที่
แล้วมิสแกรนด์
ก็
ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ Miss Grand
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์มาก
International ใช่เป็น
อืม
ที่จะไม่
ภาพประวัติศาสตร์เลยของวงการ
นานๆทีจะได้
หาดูได้ย
จะได้
เห็น
นางงาม
ากอืม
เห็นค่ะ ก็ดีใจที่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้ว
เออ
แต่ว่า ดีใจมากๆที่ได้ ที่ได้ไป เพราะว่า หนึ่ง คืออย่างที่บอกว่าเป็นการรวมตัวของสาวๆจาก สาม เวทีที่เป็นเขาเรียก Grand Slam ใช่ไหมไม่ไอเป็น
อืม
Grand Slam แล้วก็เป็นคนที่ inspiring ก็คือ Catriona แล้วก็ ซี เจ ก็คือเราได้คุยกับเขาเยอะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ก็ ก็ไม่แปลกที่เขาจะมาถึงตรงจุดนี้ แล้วเราก็ได้รับพลังบวกจากเขาเยอะ รวมถึงได้เป็น เอ็ม ซี ด้วยซึ่ง
อืม
เป็นอะไรที่ตอนแรกหนูท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าอย่างแคทเนี่ยเขาเป็นคนแบบ
อา
energy เยอะ เขาเป็นแบบเป็น professional แบบ presenter แล้วอะค่ะ
สปีชอืม อืม
ตอนแรกเราก็แบบ อุ๊ย เราจะไหวไหม แต่ว่ากลายเป็นว่าทั้งสองคนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกลัวเลย แต่ทุก ทุกคนแบบ uplift เราว่า you ทำได้ you เขาจะถามนอกไมค์ตลอดว่าแบบ you โอเคไหม หรือว่าต้องการที่จะแบบเปลี่ยนอะไร หรือว่าให้ฉันช่วยอะไรไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ ที่ดีอะค่ะที่ที่ดีใจที่ได้ไปทำตรงนั้น
อืม เหมือน feedback กลับมาหาโอปอลก็เหมือนแบบในฐานะที่เราไป
แล้วชอบไหม
represent เวทีต่างประเทศเราไปร่วมจอยกับเขาก็เหมือนเราทำหน้าที่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะดีใจ
คือเขาโยนคำถามอะไรมาเราก็สามารถโต้ตอบกลับไปกลับมาได้
<chuckles> ก็ ก็พยายาม พยายามให้เหมือน เหมือนเป็นการพูดคุยเป็น conversation เราก็ไม่อยากให้มันแบบ serious เกินไปในหลาย ๆ ครั้ง เพราะว่าเราก็ตอบคำถามนางงามมาเยอะแล้วเราก็อาจจะติด
อืม
pattern นางงามจาก จากด้วยหลาย ๆ ปีมานี้ อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็พยายามที่จะคุยให้ ให้มีความ relax แล้วก็เราพยายามเก็บ detail ว่าเราไปแต่ละประเทศเขาอยากให้เราเห็นอะไร เขา proud ที่จะ present อะไร
อืม
บางอย่างเราก็อาจจะถามเพื่อนว่า เออ ที่ประเทศเธอ เขา culture มันเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจ เข้าใจคนมากขึ้น แล้วเราก็พยายามที่จะคุยเล่นกับทุกคนให้เขารู้สึกว่า เออ ฉันก็เป็น a part of you นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หนึ่งของเราที่จะต้องให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็น global citizen ที่พร้อมที่จะ fit in กับ culture ของเขาด้วยเหมือนกัน อะไร
ชอบ
เราเรา
เงี้ยค่ะ
ไหมโอปอด้านนี้
เราพอทราบ feedback ไหมว่าแบบการที่ moment ที่สามสาวอยู่เวทีเดียวกันมันสร้าง moment ที่ดีต่อใจให้กับแฟนนางงามทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพหายากอ่ะ
ก็ ก็ ก็ดีใจอะค่ะที่ ที่อย่างที่บอกว่าได้เป็นหนึ่งใน moment ที่แฟนนางงามมองว่าเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ถามว่าชอบไหมก็ ก็
เชิญชวนนะ
ทุกคนก็ต้องชอบอยู่แล้ว เวลาเราทำอะไรที่ได้ feedback ดีๆ อะไรเงี้ย เรา happy อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่า เอ่อ hard work pays off คือสิ่งที่เราพยายามทำมาให้
ค่ะ
ให้มันออกมาดีที่สุดในแบบของเราเนี่ย มัน มันได้สัมฤทธิ์ผลให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็ดีใจที่นอกเหนือจากแฟนๆในไทยแล้วยังมีแฟนๆในต่างประเทศที่เขาเห็นศักยภาพในตัวเรา
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเขา เขาเขาชอบแบบนางงามคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่แบบสร้างความภูมิใจเหมือนกันช่วงเขาดาวน์ที่ผ่านมาไงล่ะคุณแม่
คือ ยังไง
ไอคอนสยามที่เราไปออกซี
คือเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอ็น เอ็นเออเป็นตัวแทนไทยแลนด์ได้
เออเป็นไวรัลทั่วโลก
เออ
ดีมากเลย
เออก็ไปดงไปดงไป dance อะไรอย่างเงี้ยไปฝึกซุ่มมาอะไรอย่างงี้เป็นไงบ้าง
อืม
ดีใจก็ความจริงก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ที่ไม่คิดว่าจะแบบ pull off ได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นก็คือมีเวลาซ้อมเนี่ยโอปอก็คือซ้อมหนึ่งวันกับเพื่อนๆ
อืม
เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาคอรัสให้
อืม
ก็ไปดึงเพื่อนสมัยเรียนมา แล้วก็บอกว่าเออมาคอรัสให้หน่อย แล้วก็ไปซ้อมกันหนึ่งวัน คืนวันนั้นก็บินไปอังกฤษกลับมาก็คือซ้อมหนึ่งวัน
อ๋อ
วันรุ่งขึ้นก็คือโชว์แบบเนี้ยค่ะ คือเราไม่คิดเลยว่ามันจะจะ
เออ
pull it off ได้ เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นงานใหญ่แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
อืม
เราก็คุยกับพี่ๆว่าโอเค เราก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ขึ้นเวที แล้วก็ทำโชว์ที่แบบน่ารักน่ารักอยากให้แฟนๆดูได้อีกอีกเมื่อไหร่
อืม
เราก็ดีใจมากแล้วก็เอ่อในส่วนของ ซี เอ็น เอ็น ก็เป็นอีกหนึ่งความโชคดีที่เอ่อเขามาจัดที่ประเทศไทย
อืมอืมอืม
แล้วเราก็มีโอกาสให้ถูกรับเชิญไปเป็นหนึ่งในคนที่ไปพูดคุยกับเขาเพื่อเป็นสีสันเป็น a little insights เกี่ยวกับกับประเทศไทยจากคนไทย แล้วก็เรามีโอกาสได้ไป
อืม
represent ที่ Miss World เขาก็คงคิดว่าเออ น่าจะสามารถ represent ประเทศไทยอีกได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ เหมือนออกสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีคนแซวว่าเป็นแก้วเป็นแสงในประเทศไทยอะไรแบบนี้
นั่นไง
แต่ก็ดีใจอะค่ะดีใจ เพราะว่าเออแต่ศัพท์นางงามนี้เขาแบบ create ดีเนาะแต่ละอย่างอะไร
เออ
แล้วนางงามมงฟ้าคนนี้อยากทำอะไรอีกไหมครับเพราะว่าทำ
แบบเนี้ย
เออ
มาเต้นแล้วร้องแล้วเป็น
เออ เออเออเออ
ทำทุกอย่างแล้วพิธีกร
พิธีกรแล้วอะไรอย่าง
เออเออ
พิธีกร
เงี้ยคือจะ เก็บหมดเลย
ก็ก็อยากเป็นนักข่าวค่ะ
ไม่เป็นไรด้วยเต็ม เต็ม
เออ
อยากแย่งงานนัก
มาสิ
ไม่เป็นไร
ข่าวแจ็คเก็
โอ
ดีกว่า
ตเสื้อสีน้ำตาล
้ ยุ่งเลยช่วงนี้อย่ามาเลยยุ่ง
อะไรนะ
คิวเต็มแล้วนะข่าว
ลูกเขา
เดี๋ยว
เต็มแล้วแล้วมี
เต็มทุกช่องเลย
ยุ่งเหรอ
อะไรที่หนูอยากทำอีกไหมโอปอ
คือ หนูหนูก็ความจริงหนูก็ได้ทำแต่ว่ามันได้ทำแบบประปรายอย่างร้องเพลงร้องเพลงเราไปร้องแต่ว่าเราไปร้องในในโอกาสที่นางงามอยากไปโชว์อะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้เห็น
อ่า เหมือนรับเชิญ อืม
เออ
เราก็ไปเราก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมแบบจริงจังเราไม่ได้มีการเรียนเทคนิคจริงจังแต่เราทำออกมาให้ดีที่สุดที่ความสามารถเราตอนนี้มีแต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำให้จริงจังไปเพราะว่าปอชอบดนตรีอยู่แล้วถ้ามีเวลาปออยากกลับไปเรียนดนตรีใหม่อยากกลับไปทำอะไรใหม่แล้วก็
อืมอืม
acting เราก็ไม่เคยเราก็อยากลองทำอะไรที่ challenge ขึ้นมาเพราะเรารู้ว่าเออสุดท้ายแล้วมันจะมันจะช่วยในเรื่องของการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากอยากทำตรงนี้
เออ เออ เออเห็นมันเหมือนมี
เอ้ยมี
ขออะไรขออะไรขออะไร
ข่าวว่า
มีหมอ
<laughs> โปรเจกต์โปรเจกต์เออฮอลลี
มีหมอดูทัก กำลังจะได้
ฮะ
วูด
ไปเล่นหนังฮอลลีวูดอะไรนั่นน่ะ
มันมีหมอดู
หมอดูคนไหนหนูจะ
เออ
ทัก
ไปดูใหม่
มีคนทัก
เขาทำนายดวง
เขาทำนายดวง
<laughs> ทำนายดวงหนูไว้
จริงเหรอคะอันนี้อันนี้สิ
ว่าปีนี้จะได้ไปฮอลลีวูด
ไม่ได้ไม่ได้สร้างเรื่องเพื่อหลอกถามใช่ไหม
มี มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหม
เอ้ยเราไป international เหรอ
หรือว่าหนูซ่อน hidden อะไรไว้จ๊ะ
เออ
เออ hidden agenda เหรอ
เออ
เออ
ถามคนนี้เลยค่ะนี่เขา
<laughs>
นี่คุยไปไหมอะโปรเจกต์เพราะว่าวันนั้นที่หนูไปของอวตารอะไรอย่างเงี้ย เขาได้มีใครมาทาบทงทาบทามหรือเปล่า
เอออ้าวมีพยักหน้าแล้ว
อ่า
มีคนพยักหน้ารับรับพยักหน้า เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
กระทบไหล่เจมส์แคมรอน
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ก็ดีโอ้ยแหมอยากฟังเลยนะทีนี้ <laughs> ก็มีมีเจอผู้ใหญ่บ้างค่ะมีเจอแบบมีเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเบื้องหลังเนอะเพราะปกติเราเห็นเราจะ
เอาล่ะ ได้ครับไม่ติด
เห็นเบื้องหน้าอย่างเดียวแต่ว่าตอนที่เราได้ไป แอล เอ เรามีโอกาสได้เจอคนที่อยู่เบื้องหลังแบบเอ่อ masterpiece ใหญ่ๆของวงการฮอลลีวูดแล้วก็ดิสนีย์แล้วก็เอ่อ twentieth century อะไรเยอะมากแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้อย่างน้อยทำความรู้จักกับเขาแล้วก็ได้คุยกันอะไรบ้างก็ดีใจที่ที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วก็หวังว่าจะจะนำไปสู่โอกาสดีๆในอนาคต
อ่า
แต่คิวได้ใช่ไหม
เพราะว่าถ้ามีก็อยากไปอยู่แล้ว
แต่คิวได้ใช่ไหม
เราสามารถที่จะจัดตารางให้ได้อยู่แล้ว
อ่ะวันที่แปดกุม
พวกพี่รอเลยนะพวกพี่รอเลยนะ
รอรอรอไปกับหนูเหรอ
อ่ะโอปอวันที่แปดกุม
อ่ะสุดท้ายใกล้เลือกตั้งแล้วลูก
วันที่แปดกุมภานี้อยากให้เชิญชวนรณรงค์ไปเลือกตั้งหน่อย
เชิญชวน
แล้วก็ว่าเห็นมีการต้อง
ค่ะก็
rearrange schedule เพื่อที่จะเหมือนแบบมากลับมาใช้สิทธิ์ในเมืองไทย
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อตอนตอนวันที่โอปอลเนี่ยไม่ได้บ้านโอปอลอยู่ภูเก็ต
อ่า
แล้วก็เราต้องมาเลือกตั้งล่วงหน้าที่กรุงเทพเพราะว่าความจริงแล้วโอปอลมี plan ที่จะบินไป ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทริปต่อไปคือประมาณ สามสี่ ประเทศ แล้วก็บอกเขาว่าเออ แบบมันอาจจะด้วยตารางด้วยอะไรทุกอย่างมันก็ค่อนข้าง last minute มากๆแล้วก็บอกเขาว่าเออเราต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะเอ่อขยับอะไรได้ไหมเพราะว่าทางนู้นเขาก็มีตารางของเขาเหมือนกันแต่เราก็บอกว่าเออฉัน willing ที่จะ บินนะก็คือบินเช้ามาแล้วก็เย็นก็ไปอีกโอปอก็ไม่ mind ขอแค่ให้ได้มาทำตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตารางนิดหน่อยแล้วก็แล้วก็เอ่อได้ได้ไปอะไรเงี้ยแต่วันที่แปดนี้ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะเพราะโอปอเชื่อว่า เอ่อหลายๆอย่างในในบ้านเราทุกคนอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกคนอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นในฐานะประชาชนที่สุดท้ายแล้วคือคนที่ต้องมา เอ่อ face ทุกอย่างเพราะว่าเราคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ว่าก็ยังอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในในเสียงของตัวเองเพราะว่าอย่างน้อยแล้วในการที่คือทุกคนก็อาจจะกลัวเนอะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นอย่างที่หวังหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยเราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการเอาเสียงตัวเองออกมาเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมาแล้วอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองเพราะว่าโอปอเองก็จะออกไปเหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นทุกคนออกไปใช้เสียงแล้วก็สร้างพลังด้วยกันค่ะ
โอปออยากได้นายกแบบไหนคะลูกขอคำถามสุดท้าย
เอง
อ่า What kind of leader you think เหรอโอเค นึกถึงคำถาม M อันนี้เลย เอ็ม ยู แต่ว่าก็คงเป็นโอปอต้องบอกก่อนว่าโอปอเชื่อว่าอย่างที่บอกหลายๆคนนะมีหลายอย่างที่อยากให้เปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แบบพี่ต้องการบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่โอปอต้องการแต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรยูต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ยูอยากจะทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเพื่อใคร มันต้องเพื่อคน มันต้องเพื่อประชาชนมันเพื่อ ทั้งเอ่อทั้งประเทศรวมกันมันทั้ง the whole country มันคือคนมันคือ structure มันคือสังคมมันคือทุกอย่างที่จะ shape คำว่า Thailand ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากได้คนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้มี vision ในเรื่องนี้แล้วก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า
โอเค insert ค่ะ
ใส่เสิร์ฟเสิร์ฟถ่ายภาพ
ขอบคุณค่ะ
โอปอลภาพนิ่งนะลูกอ่ะกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสวยๆโอเค
เอาปอกกล้องพี่ออฟหน่อยหนึ่งสองสามอีรูปนะ
เลิศโอเค